สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอ อุปกรณ์ตรวจจับแก๊สรั่วนะครับ Gas Detector นะครับ อุปกรณ์จับแก๊สรั่ว มีโหมด ให้เลือกหลายโหมดนะครับ โหมดการใช้งาน มีทั้ง วัดเทมอุณหภูมินะครับ แล้วก็ ตัดปั๊มติ๊กนะครับ โดยปกติแล้วรถยนต์ที่ติดแก๊ส จะไม่ได้ตัดปั๊มติ๊กนะครับ ต้องซื้ออุปกรณ์ตัด ปั๊มมาตัดเสริมนี่นะครับ ตัวหนึ่งก็ตกรวมค่าติดก็อยู่1,000นะครับ ตัวอุปกรณ์ตัดปั๊มติ๊ก เวลาอุณหภูมิได้นะครับ ตัว อุปกรณ์ก็จะสั่งตัดเข้าน้ำมันนะครับ เอาโทษ ตัดเข้าแก๊สนะครับ จากน้ำมันเป็นแก๊สนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น ทำงานเป็นแก๊สนะครับ แก๊สมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็จะเลื่อนบอกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น ปิโตปั๊มปิดนะครับ ตัวนี้หมดใช้งานอยู่ที่5 นาทีนะครับ ก็คือ 5 นาทีใช้แก๊สนะครับ แล้วก็ พอถึง 5 นาทีปุ๊บก็จะกลับมาใช้น้ำมัน 1 นาทีนะครับ จะมีโหมดให้เลือกอยู่ หลายนาทีนะครับ มี 5 นาที 10 นาที 20 นาที 30 นาที 40 นาที 50 นาทีนะครับ แล้วก็ อีกถัดไปก็เป็นโหมด แมนนวลนะครับ ก็คือ จะเข้าโหมดปกตินะครับ ก็คือ เอาไว้ใช้จูนนะครับ ไว้ใช้จูนรถนะครับ จูนแก๊สนะครับ เรา เซ็นเซอร์เราจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ มีจุดหน้าจุดข้างหลัง ที่ถังนะครับ พอเวลาแก๊สรั่ว มันก็จะตัดเข้าน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ถังนะครับ ที่ถังถ้ามีการรั่วจะตัด จะเตือนภายใน 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ จะสั่งเข้าน้ำมันนะครับ เนี่ยครับ ปิโต ปั๊ม ออฟนะครับทำงานนะครับ ทำงาน แล้วถ้าไม่มีการรั่วต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะตัดเข้าแก๊สให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีการรั่วต่อเนื่องก็ตัดกลับเป็นน้ำมันนะครับ ตอนนี้ ถึงใช้งาน 5 นาทีแล้วด้วยนะครับ ก็คือจะตัดมาใช้น้ำมันนะครับ จะตัดมาใช้น้ำมัน1นาทีนะครับ ตอนนี้ถึง 1 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็ตัดเข้าแก๊สให้แล้วนะครับ จะใช้แก๊สอีก 5 นาที แล้วก็ ตัดมาทำงานน้ำมันอีก 1 นาทีนะครับ เดี๋ยวลองแก๊สรั่วใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดการแก๊สรั่วนะครับ ตอนนี้ปั๊มติ๊กตัดแล้วนะครับ เป็นแก๊สแล้วนะครับ ถ้าเกิดกรณีแก๊สรั่วก็จะตัด ก็จะเตือนนะครับ ก็จะเตือนแล้วก็ตัดเข้าน้ำมันให้นะครับ ภายใน 5 วินาทีนะครับ ของ ติ๊กข้างหลังนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ตัวหน้าเครื่องจะอยู่ 15 วินาทีนะครับ ข้างหลังจะ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีการรั่วต่อเนื่องก็จะตัดเข้าแก๊สให้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เป็น ตัดเข้าแก๊สให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งอยู่ที่ในห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับ จะจับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เป็น ก๊าซพิษนะครับ จะลองแต่ว่าจะไม่ตัดเข้าน้ำมันให้นะครับ ในห้องผู้โดยสารนะครับ นะครับ จะเตือนเฉยๆนะครับ ครับ แล้วก็ ถ้ามีแก๊สรั่วนะครับ จะสั่งเปิด พัดลมนะครับ จะสั่งเปิดพัดลมโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือถ้ามีแก๊สรั่วเมื่อไหร่ก็ พัดลมหน้าเครื่องก็จะทำงานทันทีนะครับ แล้วก็อุณหภูมิขึ้นสูง เกินก็จะสั่งเข้าน้ำมันนะครับ แล้วก็ พัดลมก็จะทำงานนะครับ ครับขอจบไว้แค่นี้ครับ